โอกาสจะได้เงินคืนมันก็ยากครับ เพราะไอ้พวกนี้มันเอาเงินเอาทองของประชาชนไปเนี่ยหรือเอาเงินของเหยื่อไปเนี่ย มันเอาไปทำอะไรครับเอาไปใช้จ่าย นะครับแล้วก็หลบหนีก็แค่นั้น คำว่าแชร์ลูกโซ่เนี่ย นะมันไม่ได้หมายถึงเฉพาะการเล่นแชร์เท่านั้นหมายถึงการกระทำใดๆก็แล้วแต่เป็นลักษณะหนึ่งระดมทุนจำผมไม่พูดไปนะพูดภาษาง่ายๆผมเคยทำคดีแชร์ลูกโซ่มาแล้วคดีดังนะ นะครับคือหนึ่งเนี่ยมีลักษณะเป็นการระดมทุนคือต้องการเงินจาก พี่น้องประชาชนเนี่ยมาสองใช้วิธีการหลอกลวง นะครับหลอกลวงก็คือการพูดโกหก ทำยังไงแล้วแต่ให้ได้เงินมาสาม เสนอผลประโยชน์ตอบแทนสูงๆมากกว่า สถาบันการเงินจะให้ดอกเบี้ยได้ สี่เอาเงินของรายใหม่มาจ่ายรายเก่าที่เขาเรียกว่างูกินหาง ลองนึกถึงงูนะครับเวลามันกินหางตัวเองกินเรื่อยๆมันก็ต้องตาย นะหลักเกณฑ์มีอยู่แค่นี้นี่พูดภาษาชาวบ้านง่ายๆนะเข้ามาแล้วก็แชร์นะ นะครับ คืองูคือลักษณะ คือการต้มตุ๋นอย่างหนึ่งอาจจะไปเทียบเคียงกับพวกขายตรงชั้นเดียวหลายชั้นอะไรก็ว่ากันไป ขายตรง อ้างขายตรงบังหน้าแต่จริงๆคืออะไรแชร์ลูกโซ่คือ นะ การกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนอันนี้ภาษากฎหมายนะ นะครับพี่น้องประชาชนจะได้เข้าใจง่ายเพราะว่าผมอยากจะพูดจาภาษาชาวบ้าน ผมมันเป็นทนายชาวบ้านนะ นะครับพูดจาภาษาชาวบ้านก็คือว่าแชร์ลูกโซ่ก็คือกลุ่มบุคคล ประเภทหนึ่ง ที่มีสันดานเป็นโจรใช้คำนี้แล้วกันนะเป็นโจรโดยสันดานเป็นมิจฉาชีพ นะ ใช้ผลตอบแทนบังหน้า นะเอาผลตอบแทนว่าจะได้ดอกเบี้ยได้อะไรต่างๆจำนวนมากมา มาหลอกล่อ ประชาชนที่เป็นแมลงเม่าที่อยากร่ำอยากรวย อยากได้ดอกเบี้ยอยากอะไรต่างๆให้หลงเชื่อเอาเงินมาลงทุนแล้วคิดว่าตัวเองจะได้ประโยชน์มากกว่าเอาเงินไปฝากแบงค์ นะอันนี้คือหลักๆนะนี่คือหัวใจ นะหัวใจของแชร์ลูกโซ่ นะหรือเรียกว่าแชร์มิจฉาชีพน่าจะดีกว่า อธิบายข้อกฎหมายง่ายๆไม่ต้องไปเปิดตัวบทนะครับตัวบทกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องแชร์ลูกโซ่ก็มีอยู่สองตัวบท มีสองกฎหมายคือพลกกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนกับ กฎหมายอาญามาตราสามร้อยสี่สิบสามมีสองอย่างแค่นี้ นะครับ การกระทำความผิดเกี่ยวกับแชร์ลูกโซ่เมื่อวานนี้มีคนติดต่อมาเห็นบอกว่าประมาณจะรวบรวมผู้เสียหายประมาณสามร้อยกว่ารายติดต่อมาหาผมก็ได้นะครับเข้ามาหาได้ เราจะช่วยให้คำแนะนำได้แล้วก็เอามาออกอากาศทาง Facebook YouTube TikTok นะครับ นะโอกาสจะได้เงินคืนมันก็ยาก เพราะไอ้พวกนี้มันเอาเงินเอาทองของประชาชนไปเนี่ยหรือเอาเงินของเหยื่อไปเนี่ย มันเอาไปทำอะไรครับเอาไปใช้จ่าย นะครับแล้วก็หลบหนีก็แค่นั้น ชีวิตไม่มีอะไรนะครับความดีคิดไม่เป็นมันคิดแต่เรื่องความชั่วละชั่วช้าเร็วทราม เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะได้เงิน นะครับ กับคนเหล่านี้นั้น มีน้อยมากต้องทำใจนะฮะ นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะว่าสำหรับพวกแชร์ลูกโซ่แชร์อะไรพวกนี้ มันคือกลุ่มมิจฉาชีพที่ตั้งขึ้นมาเพื่อ หลอกลวงต้มตุ๋น ทำให้ระบบขายตรงที่เขาทำอยู่อย่างเช่นพวกแอมเวย์พวกอะไรพวกนี้เสียหายไปด้วย นะพวกนั้นเขามีธุรกิจมีอะไรการค้าชัดเจนเป็นขายตรงก็คือขายตรงโดยไม่ผ่านโฆษณาคำว่าขายตรงคือขายจาก เจ้าของผลิตภัณฑ์ไปยังคนซื้อเรียกว่าขายตรงขายตรงไม่ต้องผ่านโฆษณาไม่ต้องผ่านอะไรเลย นะเรียกว่าขายตรงจึง ขายตรงกับขายที่มีการโฆษณาต่างกันยังไงขายตรงไม่ต้องมีต้นทุนค่าโฆษณา นะครับ นะไม่มีต้นทุนในการขายสินค้าเพราะฉะนั้น นะจึงขายได้ราคาถูกกว่าแต่ในทางปฏิบัติกลับไปขายแพงกว่า นะนะครับเข้าใจไหมหลักๆเรียกขายตรงขายตรงชั้นเดียวกับหลายชั้นหมายความว่าไง นะขายตรงชั้นเดียวก็คือขายกับผู้บริโภคโดยตรง แต่ขายตรงหลายชั้นมันจะมีเครือข่ายมี upline downline มาเกี่ยวข้องมีการแบ่งจัดสรรผลประโยชน์ ได้ค่าตอบทอตอบแทนเพิ่มจากจากค่าคอมมิชชั่นขายสินค้าก็คือค่าบริหารทีมมีแค่นี้ครับง่ายๆนะครับ อืม นะครับเข้าใจนะฮะนี่คือเรื่องแชร์ลูกโซ่
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ